ต้องการยืมเงินซิม AIS กดอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับเรา Toei over นะคะ ในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมากดยืมเงินในเครือข่ายซิม AIS กัน ซึ่งก่อนที่จะไปยืมนะคะ น้ำขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดก่อนนะ สำหรับซิมที่เพิ่งเปิดใช้งานต่ำกว่า 4 เดือน จะไม่สามารถยืมเงินในซิมได้ และ 2 นะคะ การยืมเงินในซิมเนี่ยสามารถยืมได้เฉพาะซิมแบบเติมเงินก็คือพูดง่ายๆก็คือซิมรายเดือนเนี่ยยืมไม่ได้ ถ้าหากเราเข้าใจแล้วก็ให้เข้าไปที่แอปการโทรได้เลย จากนั้นวิธีการกดยืมเงินก็ง่ายๆเลย ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ดอกจัน 611 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ ในตัวนี้นะคะสามารถยืมได้ 20 บาท ให้เรากดโทรออกได้เลย โอเคเนาะ พอกดโทรออกเนี่ยก็รอรับ SMS แจ้งข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่กดตามนี้แล้วยังไม่ได้ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เปลี่ยนไปที่ กดดอกจัน 602 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ อันนี้รอสักครู่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ AIS โทรเข้ามาที่เบอร์เรา จากนั้นเราก็รับสายคุยกันนะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่น คุณต้องการยืมเงินใช่ไหม หากคุณต้องการยืมเงินให้กดหมายเลข1 อันนี้ท่านผู้ชมก็กดหมายเลข1 ต้องการยืมยอดเท่าไหร่ 10 บาทกด 2 20 บาทกด 3 30 บาทกด 4 อะไรประมาณนี้เราก็กดตามที่เขาบอกไปนะคะ ว่าเราต้องการยืมเท่าไหร่อย่างไรเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ